สวัสดีครับทุกๆคนพบกันกับผมอีกแล้วนะครับ กับธนาพาโชคครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็มาดูแนวทางฮานอยกันอีกเหมือนเดิมนะครับ เป็นแนวทางวิ่งรูด แนวทางเลขวิ่งรูดของหวยฮานอยนะครับ ของวันที่ 10เดี๋ยวมาดูของวันที่ 10นะครับ <laughs> แนวทางวันที่ 10มาครับเนี่ย ครับ เป็นเลขวิ่งรูดนะครับของผม 3 นอยนะครับ เล่นได้ทั้ง 3 นอยเลยนะครับ ก็จะมีนอยพิเศษ นอยปกติ นอย VIP นะครับ เล่นได้ทั้ง 3 นอยเลยครับ ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำเตือนก่อนเลยนะครับ วันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ เลขเป็นแค่แนวทางครับ อาจมีเข้ามีหลุดบ้างเป็นธรรมดา เล่นกันก็ขอให้เล่นกันแบบมีสตินะครับ ครับเรามาดูกันเลยครับสำหรับเลขวิ่งรูด เลขวิ่งนี้ให้วิ่ง 2 นะครับ วิ่ง 2 บนล่าง วิ่ง 2 บนล่าง ทั้ง 3 นอยเลยนะครับ แต่เน้นนอยปกตินะครับทุกคน ย้ำอีกครั้งว่าเน้นนอยปกติครับ ครับเรามาดูชุดเน้นกันเลย เลข 2 ตัวเรามาดูชุดเน้นกันเลยนะครับ ครับ เน้นก็จะมี 20 24 27 แล้วก็ 29 นะครับ ครับส่วนตัวกันก็จะมี 21 23 25 26 แล้วก็ 28 นะครับ กับธนาพาโชคครับ แนวทางฮานอยนะครับใครชอบก็ลองตามดูนะครับ ตามได้ครับ ลองดูได้ ครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อจะได้รับชมวิดีโอต่อๆไป ส่วนหวยไทยที่ขอกันเข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ตอนเย็นเดี๋ยวผมลงให้นะครับ วันที่ 10 ตอนเย็นเดี๋ยวลงให้นะครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ